สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง น้ำมันพืชที่ใช้ประกอบอาหาร เรื่องของน้ำมันพืชที่ใช้ประกอบอาหารเนี่ย มันมีความแตกต่างกัน หลายต่อหลายอย่าง บางคนชอบน้ำมันมะพร้าว บางคนชอบน้ำมันปาล์ม เราก็จะมาคุยกับท่านอาจารย์ ซึ่งท่านเป็นผู้รู้ คือ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วินัย ดาลัน
ครับ สวัสดีครับ
เรื่องของน้ำมันที่ปรุงอาหารเนี่ย ส่วนใหญ่จะมาจากปาล์ม
ครับ
อีกอย่างหนึ่ง จะมาจากมะพร้าว ซึ่งมะพร้าวนั้น ถ้าจะมาใช้เก็บเอาไว้นานจะหืน น้ำมันปาล์มมีข้อดีอยู่อย่าง คือ ความหืนไม่มี เพราะฉะนั้นการปรุงแต่งอาหาร รสชาติก็จะไม่เปลี่ยนแปลง ก็จะอร่อยอร่อย เรื่องของน้ำมันเนี่ย ก็ต้องขอความ รู้จาก ท่านอาจารย์วินัยดาลัน
ครับ อ่า จริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละวัฒนธรรมเนี่ยนะครับรับประทานอาหารไม่เหมือนกัน ในยุโรปเนี่ยเขาก็รู้จักน้ำมันมานานแล้วอย่างเช่นน้ำมันมะกอก นะฮะ
ใช่
อ่าก็รู้จักกันมานาน คนไทยที่อย่างที่ท่านบอกนะครับก็คือใช้กะทิ จริงๆแล้วในกะทิเนี่ยจะมีน้ำมันอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอเคี่ยวไปแล้วนี่มันแตกมัน เพราะฉะนั้นนี่กะทิมันก็เลยกลายเป็นน้ำมันโดยธรรมชาติของมัน นะฮะถ้าสมมุติว่าเราจะเอากะทิมาผัดหัวกะทิ เราก็จะได้น้ำมันมะพร้าวเหมือนกัน
อืม
นะฮะทีนี้เรามาดูที่น้ำมันที่เขาบริโภคกันในปัจจุบันนะครับมันก็มีอยู่สองกลุ่มนะฮะ ก็คือกลุ่มที่เป็นน้ำมันที่ สกัดมาโดยการใช้ ทางกายภาพ อย่างเช่นใช้การอัดบีบ นะฮะใช้ความร้อนไม่มีการใช้สารเคมี กรณีอย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกพืชน้ำมันที่มีปริมาณน้ำมันอยู่ในเมล็ดพืชค่อนข้างสูง อย่างเช่นพวกปาล์ม มะพร้าวปาล์มนี่ถ้าเราดูทั้งเม็ดปาล์มนี่ใช้น้ำมันได้หมดเลยนะครับอย่างเช่นในเมล็ดเมล็ดในนะฮะที่เรียกเม็ดในเนี่ย
อืม
แล้วก็พวกเนื้อปาล์มเนื้อปาล์มก็คือพวกเปลือกนั่นเอง
อืม
สามารถที่จะสกัดเอาน้ำมันมาได้น้ำมันปาล์มที่เราบริโภคกันอยู่ทุกวันเนี่ยเป็นมาจากเปลือก คนจะเข้าใจว่าเป็นน้ำมันจากเมล็ดไม่ใช่
มาจากเปลือก
เป็นมาจากเปลือกฮะมาจากเปลือก อีกอันก็คือจากเนื้อมะพร้าว
อ่า
จากเนื้อมะพร้าวนี่ก็จะมีไขมันอยู่ค่อนข้างสูงนะครับจะประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ปาล์มก็เหมือนกันประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นพวกพืชพวกนี้เนี่ย จะสามารถที่จะบีบได้น้ำมันออกมาได้เลย นะไม่ต้องไปผ่านกระบวนการอื่นนะครับ กรณีพวกน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวรวมทั้งน้ำมันมะกอกนี่จะมีไขมันค่อนข้างสูง แต่จะมีน้ำมันอีกประเภทหนึ่ง จะมีไขมันค่อนข้างต่ำอย่างเช่นพวกเมล็ดพืช ในรำข้าวในในเมล็ดถั่วเหลือง นะฮะพวกเมล็ด ทานตะวันพวกนี้เนี่ยจะมีไขมันค่อนข้างต่ำนะก็จะมีอยู่ประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะในข้าวก็จะมีอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรทำนองนี้นะครับ พวกนี้นี่บีบไม่ได้น้ำมันออกมาฮะ ต้องไปสกัดโดยการใช้พวก organic solvent นะ ดังนั้นเนี่ยกระบวนการก็เลยแตกต่างกัน ถ้าน้ำมันพวกปาล์มนี่ก็จะใช้วิธีการบีบ นะก็จะใช้ความร้อนหลังจากนั้นก็จะไปสกัดเอาสีออก นะเอาพวกกลิ่นออกนะแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็อย่างเช่นน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันเมล็ดทานตะวันดอกคำฝอยพวกรำข้าวพวกนี้ต้องใช้สารสกัด สารสกัดก็เลยจะกลายเป็นน้ำมันอีกกลุ่มหนึ่ง นะแต่กรณีของน้ำมันอย่างที่ท่านพูดถึงเรื่องของน้ำมันที่มาใช้แทนน้ำมันสัตว์ นะน้ำมันสัตว์นั้นเนี่ย ดีที่สุดเลยก็คือพวกน้ำมันกลุ่มน้ำมันปาล์ม
น้ำมันปาล์ม
นะ เพราะว่าเหตุผลเลยก็คือน้ำมันพวกนี้ค่อนข้างคงตัว คงตัวนะครับแล้วก็จะมีรสชาติเนี่ยคล้ายคลึง นะฮะเหตุผลที่มันคล้ายคลึงเลยก็คืออันที่หนึ่งองค์ประกอบของกรดไขมันของมันเนี่ยจะคล้ายกัน นะอันที่สองก็คือมันมีสารพวกสารที่เราเรียกว่าไฟโตนิวเทรียนซึ่งจะเป็นคล้ายๆกับพวกวิตามินน่ะ ปนอยู่ในพวกนั้นค่อนข้างเยอะ เเวลาเราเอาทำน้ำมันปาล์มเนี่ยนะครับพอสกัดออกมาครั้งแรกนี่ได้สีแดงแป๋เลย สีแดงเพราะมันจะมีพวกวิตามิน เอ ที่เราเรียกกันว่าพวกแคโรทีนอยด์สูงมาก นะที่ในมาเลเซียนี่บางทีเขาไม่เอาสีพวกนี้ออกฮะ จะเป็นน้ำมันสีแดงเลยแต่ว่าแกงของเขานี่มันจะเป็นพวกแกงสีคล้ายๆพวกเอเชียใต้ดังนั้นจะมีสีแดงๆปนอยู่ละ เวลาใส่น้ำมันที่มันจะมีสีแดงไปแล้วเนี่ยดูท่าทางมันจะไม่แตกต่างเขาก็เลยนิยมกันในลักษณะแบบนั้นแต่คนไทย นิยมน้ำมันที่ค่อนข้างจะใส ก็เลยไปสกัดเอาสารที่มันมีประโยชน์พวกนี้ออกแต่ถึงแม้ว่าจะสกัดออกไปแล้วนี่นะครับ กลุ่มน้ำมันปาล์มก็ยังมีสารที่มีประโยชน์พวกนี้สูงอยู่ นะก็จะจะมีสีค่อนข้างจะ เข้มกว่าพวกน้ำมันกลุ่มน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมัน รำข้าว นะฮะ
คราวนี้น้ำมันพืชที่เราจะใช้ทอดเนี่ย มันมีกี่ชนิดด้วยกัน
ครับ จริงๆแล้วน่าจะแบ่งได้เป็นสองกลุ่ม
ครับ
นะฮะแบ่งถ้าเราพูดถึงเรื่องของไม่ไม่ไปพูดเรื่องของวิธีการผลิต นะ ใช้ใน การปรุงอาหาร
ครับ
นะเราก็จะมีเรื่องของการปรุงอาหารโดยการใช้การทอดแบบทอดเวลาสั้นๆ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า saute นะฮะทอดสั้นๆนะหรือว่าของเราก็เป็นการเรื่องของการใช้ผัด ใช้ผัดนี่ใช้ระยะเวลาสั้น นะฮะแล้วก็ใช้ความร้อนไม่สูงมากนัก นะอีกอันหนึ่งก็คือการทอดท่วมทอดใช้ระยะเวลานาน พวกนี้เนี่ย ก็ต้องใช้ความร้อนค่อนข้างสูงกรณีของการทอดใช้เวลาสั้นๆหรือว่าการทอดขลุกขลิกเนี่ย นะผัดหรือการผัดเนี่ย เราสามารถที่จะใช้น้ำมันที่มัน ไม่ค่อยคงตัวเนี่ยได้เพราะว่ามันใช้ระยะเวลาค่อนข้างสั้นนะฮะอย่างเช่นน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยเราใช้ได้น้ำมันรำข้าวเนี่ยเราใช้ได้ พวกน้ำมันเมล็ดทานตะวันเนี่ยเราใช้ได้นะครับกรณีที่เราทอดทอดระยะเวลาสั้นๆนะฮะ กรณีที่ทอดระยะเวลายาวนาน นะใช้น้ำมันกลุ่มนั้นไม่ดีเพราะมันจะแตกตัว นะจะทำให้เหม็นหืนได้ง่ายมีควันได้ง่ายอะไรกรณีแบบนี้ถ้าไปพูดในเรื่องของทางวิชาการแพทย์ก็บอกว่ามันมีอนุมูลอิสระเกิดขึ้นอีก กรณีแบบนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องใช้น้ำมันอีกกลุ่มหนึ่งนะน้ำมันกลุ่มหลังนี่นะครับสามารถที่จะอยู่ได้ในความร้อนค่อนข้างสูงอย่างเช่นหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยห้าสิบองศาเป็นเวลาเกินครึ่งชั่วโมงไป นะฮะกรณีอย่างนี้น้ำมันปาล์มโอเลอินน้ำมันปาล์มสเตียรินน้ำมันปาล์มมีสองกลุ่ม นะฮะใช้ได้ ไขมันสัตว์เราก็ไม่แนะนำอยู่ละจะไม่พูดถึงนะอีกอันก็คือน้ำมันมะพร้าว นะอีกอันนึงเนี่ยที่เขาอาจจะใช้ได้ก็อย่างเช่นพวกน้ำมันมะกอกแต่นั่นมันแพงไปนะฮะ
ก็ทั้งสองอย่างเนี่ย
ครับ
ก็มีข้อดี มีข้อเสีย
ครับ
ก็ต้องเลือกใช้
ต้องเลือกใช้ต้องรู้จักวิธีใช้ด้วย ฮะ นะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูในเรื่องของรสชาติ ใช่ไหมฮะ ถ้ารสชาตินี่ เป็นอีกเรื่องนึงที่ค่อนข้างจะเป็นประเด็นใหญ่ นะก็คือในกรณีที่มันคงตัวเนี่ยนะครับอย่างเช่นพวกน้ำมันมะกอกน้ำมันอะไรต่ออะไรเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งก็คือว่าความไม่คงตัวของมันเนี่ยนะครับพวกนี้จะสร้างกลิ่นหืน เขาบอกว่าอันนึงที่ทำให้ปลาเนี่ย มันมีกลิ่นของปลาเพราะมันมีพวกกรดไขมันโอเมก้าสามอยู่ พวกนี้เนี่ยจะทำให้มีกลิ่นเพราะฉะนั้น
ข้าวข้าว
คาวๆดังนั้นเนี่ยบางคนก็เลยไม่ค่อยชอบกลุ่มน้ำมันพวกนี้ นะพวกไลโนเลนิกเนี่ยก็เลยทำให้เกิดกลิ่นพิเศษของน้ำมันถั่วเหลือง แต่ถ้าในกรณีของพวกกลุ่มน้ำมันที่มันมีพวกกรดพวกนี้น้อยเนี่ยนะฮะมันจะไม่ค่อยมีกลิ่น มันจะไม่ค่อยมีกลิ่นอันนี้ก็จะเป็นความได้เปรียบอีกพวกน้ำมันกลุ่มที่อย่างเช่นน้ำมันมะพร้าว นะน้ำมันมะพร้าวน้ำมันปาล์มพวกนี้เอามาทอดกรอบ แล้วก็จะให้รสชาติดีกว่า คือมันจะมีลักษณะที่เป็นลักษณะที่คล้ายกับพวกไขมันสัตว์มากกว่า นะก็คือว่ามันจะให้รสชาติที่เป็นธรรมชาติของรสชาติของอาหาร ในขณะเดียวกันมันก็ให้รสชาติมัน รสมันของไขมัน ปนเข้าไปด้วยไม่มีรสไอ้ความที่มีกลิ่น ของพวกเอ่อพวกไอ้พวกสารหอมระเหยอะไรที่มันอยู่ในพืช นะซึ่งจะกลายเป็นข้อเสียดังนั้นเนี่ยข้อได้เปรียบของกลุ่มน้ำมันที่มันเป็นพวกปาล์มพวกอะไรต่ออะไรเนี่ยในเรื่องของการคงตัว ได้ได้เปรียบละอันที่สองก็คือเรื่องของการที่มันไม่ค่อยมีกลิ่น นะฮะแล้วก็ทำให้อาหารรสชาติกรอบมากขึ้นพวกนี้ก็เลยจะกลายเป็น ข้อได้เปรียบก็เลยมีการนำมามาใช้ในอุตสาหกรรมเนี่ยค่อนข้างสูง นะฮะ อย่างหนึ่งที่อยากจะเรียนให้ท่านทราบอย่างหนึ่งน่าแปลกนะฮะ ทางโภชนาการเขาแนะนำว่ากรดไขมันเนี่ย มันมีอยู่สามกลุ่มแนะนำว่าอย่าง อย่างละกลุ่มเนี่ยฮะอย่างเช่นกรดไขมันอิ่มตัวไม่อิ่มตัวหนึ่งตำแหน่งกับไม่อิ่มตัวสูงเนี่ยควรจะมีสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง ถ้าท่านเอาน้ำมันถั่วเหลืองผสมน้ำมันปาล์มได้ตามสูตรพอดีเลย นะหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง
ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองก็ปาล์ม
ถั่วเหลืองกับปาล์มเนี่ยผสมหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยครับมันจะได้น้ำมันตามที่นักโภชนาการแนะนำพอดีเลย
เออ
นะฮะเพราะฉะนั้น
อันนี้ความรู้ใหม่
ครับ นะก็คือจะมีกรดไขมันอิ่มตัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
อ่า
กรดไขมันไม่อิ่มตัวหนึ่งตำแหน่ง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งพอดีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าในฐานะที่ผมเป็นนักโภชนาการผมก็เลยบอกว่า ก็น่าจะมีทั้งสองอย่างอยู่ที่บ้าน นะฮะทอดก็ได้ผัดก็ได้นะครับถ้าสมมติเราอยากจะให้อร่อยก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับเราอยากจะใช้น้ำมัน ชนิดไหนแต่ว่า ในบ้านเราเนี่ย ความนิยม นะอย่างเช่นในอินโดนีเซียมาเลเซียในประเทศไทยเนี่ยความนิยมในเรื่องของน้ำมันปาล์มเนี่ยเพราะว่าเป็นพืชบ้านเรา นะฮะ ก็จะอาจจะค่อนข้างจะสูงนะในอุตสาหกรรมก็นิยม อย่างหนึ่งที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาของทางสุขภาพก็คือกรดไขมันทรานส์บ้านเราไม่ค่อยพูดถึง กรดไขมันทรานส์เนี่ย จะมีต่ำมาก ในกลุ่มน้ำมันปาล์ม อยู่
คอเลสเตอรอลก็ต่ำ
ในน้ำมันพืชไม่มีคอเลสเตอรอลอยู่แล้วนะครับเพราะพืชสร้างคอเลสเตอรอลไม่ได้
เออ
นะฮะดังนั้นเนี่ยคอเลสเตอรอลนี่เป็นสัญลักษณ์ของพวกไขมันสัตว์เท่านั้น
อ่า
แต่ยกเว้นไขมันปลา แต่ต้องเป็นปลาทะเลนะไม่ใช่ปลาน้ำจืด นะฮะถ้าเป็นปลาน้ำจืดเนี่ยไขมันจะเหมือนกับไขมันสัตว์ทั่วไปถ้าเป็นปลาทะเลมันจะเป็นพวกโอเมก้าสามในกลุ่มที่มันมีความยาวค่อนข้างมาก นะโอเมก้าสามในน้ำมันพืชกับน้ำมันสัตว์กับพวกน้ำมันปลาไม่เหมือนกันนะครับ อย่าไปสับสนกับชื่อโอเมก้าสามนะในน้ำมันปลาเนี่ยจะมีกรดไขมันโอเมก้าสามเนี่ยค่อนข้างสูงและมีความพิเศษเป็นพวก อี พี เอ ดี เอช เอ พวกนี้จะเป็นประโยชน์ นะผมก็อยากจะแนะนำว่า ถ้าเราจะดูน้ำมันพืช ดูเรื่องน้ำมันพืช นะฮะก็ดูน้ำมันพืชสองกลุ่ม นะอยากจะทอดแบบไหนก็ว่าตามสะดวกของเราเลยนะถ้าจะทอดน้ำมันท่วม จะทอดคลุกคลิก ใช้ผัด นะครับเราจะใช้น้ำมันกลุ่มน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันเมล็ดทานตะวันน้ำมันดอกคำฝอยน้ำมันรำข้าวเราใช้ได้ ไม่ได้มีข้อห้ามอะไร
แต่ถ้าทอดท่วม
นะฮะ ถ้าทอดท่วม นะใช้ระยะเวลานาน
อ่า
น่าจะเป็นพวกน้ำมันปาล์ม
อ่า
นะฮะเพราะว่า ในเรื่องของสุขภาพก็ไม่มีปัญหาอะไร นะในในเรื่องของความรสชาติก็อาจจะมีข้อได้เปรียบ นะที่ดีที่สุดก็คือในเรื่องของปัญหาที่จะเกิดจากหลังจากนั้นพอเราทอดน้ำมันทอดท่วมระยะเวลานานเอาน้ำมันถั่วเหลืองมาทอด น้ำมันเมล็ดทานตะวันมาทอดนะครับก็อาจจะมีปัญหามันแตกตัว และที่มันแตกตัวนั้นก็อาจจะเกิดข้อเสียอย่างเช่นพวกอนุมูลอิสระ นะไอความเหม็นหืนอะไรต่ออะไรของมันเนี่ยก็จะทำให้น้ำมันเนี่ยไม่น่ากิน แต่น้ำมันปาล์มเนี่ยไอการแตกตัวไม่มี นะอนุมูลอิสระไม่เกิดกรดไขมันทรานไม่มี นะพวกนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบในเรื่องของน้ำมันกลุ่มนี้